เก็บผักริมรั้ว ตากับหลาน
เอาลูกใหญ่ๆหน่อย
ตากับหลานมาเก็บถั่ว
โอ้โห
โอ้ย
นี่เลย พอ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 อันนี้เอา
เอาลูกใหญ่ๆนะ
ลูกใหญ่ลูก
เอาลูกใหญ่ๆไม่ใช่ลูกเล็กไม่เอา
ข้างในเอาไปฝั่งนู้นด้วย
ฝั่ง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
มันบ่หูได้พอมันเก็บมั่วได้น่ะ
เออนั่นน่ะก็ยังว่าให้ถือเฉยเนาะ ไป
น่ะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น เนี่ย
ผักริมรั้ว
ไปนู้นไปนู้นมั่ง
นี่เด้หน่วยใหญ่ๆนี่
เอานี่ลูกใหญ่
นี่บัก บักงูเงี้ยวก็มี
ฝั่งนู้นด้วย งูเงี้ยวนี่กินดิบได้นี่
นี่งูเงี้ยวกินดิบ
กรอบดี เขาเอิ้นภาษาไทยเขาเอิ้นบักกระดิ่งนะ
จาก
กระดิ่งเขาก็เอิ้น มาที่ไหม
เออคือคักเพิ่นว่าย่างเพิ่นย่างกับหลานเพิ่นว่ามันทอสูงสิซอพอแล้วว่าซั่น
มานี่มานี่
อันนี้เล็กคักๆนี่แหล้วมันโตแทนกันคักๆเนี่ย
เก็บฝั่งนู้นด้วย ไปเก็บฝั่งนู้นด้วย นั่นดอกนี่อันนี้กินสดได้
เก็บผัก
มันจะแหงแล้วเก็บไปนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อันนี้พุ่นพุ่นไปกับตานู่นนู่นนู่นไป เก็บ
อันนี้พวกกลางเตะ
อันนี้ผู้ใหญ่เลยนี่
แม่นบ่
อันอีนั่นนอน เอ้ยเมื่อยคักบ่ตื่นเลย นี่ผักลุ่มริมรั้วของยาย ข้างหัวเบิดเลย พื้นที่น้อยๆบ่ฮอดไร่หนึ่ง นี่ ผักชี นี่ผักชีผักหอมบัว พุ่นน่ะไปตามเก็บไปตามเบิ่งตากับหลานเก็บผักก่อน เว้ย อันนี้ยอดไปกินกับตำบักหุ่ง มื้อแรกมื้อแรกมาฮอดบ้าน มาถึงบ้านมาถึงบุรีรัมย์แล้ว นี่ผักปลูกไว้
เอาลูกใหญ่ๆหน่อยนะ
อันนี้กระทัง
<laughs> ลูกใหญ่หน่อยนะเอาเด็กเนี่ย
ทางหยังก่อตู้เย็นบ่ตู้เย็นเก่าเออน่ะเอาลูกใหญ่ๆนะ
เอาลูกใหญ่
บอกเด้อบ่บอกมันเด็ดเอาหน่วยหน่อยๆพร้อมเด้
ๆโอ้
เอาลูกใหญ่ๆนะ
ลูกใหญ่ๆเออ
เอออ่ะ
กินหมดไหมล่ะเอาไปเยอะ
เออ
อืม
มันเป็นผักลูกมันกินไม่เยอะหรอกกินกับเยอะๆนะผักบักทั่วยาย
เออตำแซ่บเลย
บักทั่วตำข่อยตำ
เออ
หวานหวานทั่ว
เออเอาดิ
เนื้อหลายนวลหลาย
มีถุงเปล่า
โอ้ยบ้านตากับยาย
นั่นไหนเอาดิถึงไหม เก็บ
บ้านสวน
ไว้
นี่บรรยากาศ
โอเค พอยัง นะ ไหน
บรรยากาศจะโมงวะ5 โมงแลง
<laughs> ไปข้างในบ้างไปข้างใน เออเอาลูกใหญ่เออโอ้โหหลุดดึงเลย
เอาดึงเลยบ่ โอ้ <laughs> โอ้ยของตาของยายที่ละบัดนี้
ผมไปเอาข้างใน ได้ก็สอบ
โอ้ยตัวนี้มันเป็นเพีย
นี่ นี่ลูกหนึ่งอ่ะนี่
เป็นเพีย เออ นั่นลูกใหญ่เลยนะ
อันนี้บ่ทันมีในเด้นี่ บ่ทันมีเม็ดเลย
มันมีผักกาดด้วย ผักกาดขาว
นี่เก็บผักกาดขาวเด้อ ให้หลานสาวเก็บ
โอ้โห มันก็สิเก็บต้นน้อยล่ะ ผักกาดเอาไปกินกับลาบไก่ มื้อแลงได้เมนูลาบไก่ คุณยายเก็บผักชี นี่บักบวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยม ยายเก็บผักชี ผักริมรั้ว อุ้ย หอมคัก ไปโดนมันซื่อๆ ก็หอมห่วยๆ ขึ้น อันนี้ก็เป็นดอกแล้ว เอามันบ่ต้องปง มันเป็นดอก นำมันก่อนเลย ผักกะแยงพร้อม ติ ห้องหน้าว่าติ นี่ผักกาดเฮากอบักใหญ่หนึ่ง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ตัว ติ กอใหญ่ไว้แต่ให้มันห่อบ่ ลองเบิ่งว่าติ เด้อ บักพร้าวก็เอามาให้หลาน บักพร้าวมาแล้ว บักพร้าว บักพร้าวมาแซงหนึ่งแล้ว บักพร้าวบ่แก่ซ้ำ พร้าวเก็บมาให้หลานสาวกิน แต่ก็ได้กินน้ำมันอยู่ พุ่นน่ะ ผักเพิ่นเอาอันเข่งอันนั้นไหม เข่งขนมจีน เพิ่นเอามารีไซเคิล เบิ่งยายเฮ็ดตา เป็นตาฮักตาฮัก อันนี้ข้างล่างก็เป็นผักเลยนี่ บ่แม่นหญ้าเลยนี่ หญ้าบ่มีโอกาสได้เกิดมาดอก ยายน้อยสางเบิด นั่นน่ะ นั่นน่ะ อันธรรมดาเลย อันนี้ก็ อันนี้แก่บ่
เอาไว้เอาพันธุ์มัน
อ๋อ พุ่นน่ะ
มันจะออกเทียม
พุ่นน่ะ
ไว้เดี๋ยวเอาพันธุ์ไหน
พุ่นน่ะ บักแตงหน่วยนั้นบักใหญ่ ผู้ใดเอาไปขาย เบิ่งผักชี เอ้ย หยังก่อ ผักอีตู่ ไว้แต่กินอ่อม ไว้แต่อ่อม ไว้แต่กินขนมเส้น พุ่นน่ะ เบิ่งอันบักถั่ว เก็บไปแล้วเด้นี่ ตากับหลานเก็บไปแล้ว โอ้ ที่น้อยๆ พุ่นน่ะ น้อง สวยๆ อุ้ย แม่บักแตงเจ้ามีต้นในงามๆ เลย เอาบักแตงนี่ล่ะ เคยเห็นยายเอามา เท่านี้นะจ้า ฉายให้เบิ่ง เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเบิ่งป่าไผ่ ป่ายาง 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 ป่าไผ่พร้อม